สำหรับอีสานตอนบนเนี่ย การ ริเริ่มในการปลูกยางเป็นมาไม่มากระยะเวลาเนี่ยไม่นานมากนะ
ครับ
ในสมัยที่ผมมาเป็นผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายในยุคแรกๆก็มีเจ้าหน้าที่ของกองทุนสวนยางนี่ครับของหน่วยส่งเสริมก็อยากให้ชาวบ้านได้ได้ปลูกได้ทดลองปลูกนะแต่ในสมัยนั้นชาวบ้านเนี่ยยังไม่มีความมั่นใจว่ายางในอีสานจะปลูกได้ไหมจะเติบโตดีไหม นะโตแล้วจะกรีดยางต้นยางนี่จะมีน้ำยางไหม
อืม
แล้วก็จะมีพ่อค้าที่ไหนมารับซื้อก็ยังไม่เห็นมีพ่อค้าเลยอะไรเหล่านี้นั้นชาวบ้านจึงไม่มีความมั่นใจก็การการสงเคราะห์หรือการส่งเสริม นะในในยุคนั้นก็เรียกว่าชาวบ้านไม่สนใจจนในสุดเจ้าหน้าที่ก็มาหาผมว่าให้ผมช่วยรณรงค์
ช่วย
ขอให้ผมปลูกยางนำร่องเป็นตัวอย่างให้กับชาวบ้านเพราะในสมัยนั้นผมเป็นผู้แทนราษฎรที่ดังมากคือชาวบ้านเคารพนับถือมากเชื่อมากเพราะผมเป็นผู้แทนที่เป็นนักการเมืองที่คำไหนคำนั้นประชาชนมีความเชื่อมั่นสูงนะฮะก็มาขอร้องให้ผมปลูกยาง นะผมก็ปลูกยางนำร่องแล้วก็ได้ผลนะเมื่อผมผมปลูกแล้วเนี่ยคนอื่นๆก็ปลูกตามเยอะ นะในสมัยที่ผมปลูกสมัยแรกๆเนี่ยสสที่คู่แฝดกับผมคือท่านสุเมธพรหมบรรหารก็ยังไม่ปลูกนะ
อืม อืม
เพราะว่าปลูกยูคาดีกว่าเพราะว่ามันสามปีได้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 สามสี่ปีได้ตัดยูคาขายแล้วก็ได้สามต่อนะฮะปลูกยางต้องรอเจ็ดปีรอไม่ไหวนะ หรือว่าพวกประธานสภาจังหวัดสจพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ยังยังไม่มั่นใจที่จะปลูกแต่ผมปลูกได้สักสองสามปีสี่ปีเนี่ย หรือมันงอกงามดีนะมันเติบโตแล้วมันดูมี ความหวังที่ดีเพราะว่าผมผู้แทนอย่างผมยังปลูกเลย เขาก็เลยทดลองปลูกตามในที่สุดต่อมาอีกสี่สี่ห้าปีก็เป็นกระแสเลยนะทุกคนก็หันมาปลูกยางหมดนั้นพื้นที่จากจังหวัดหนองคายในสมัยนั้น เป็นพื้นที่ที่ ปลูก มันสำปะหลังก็ไม่ได้ผลปลูกอ้อยก็ไม่ได้ผลการผลตอบแทนต่ำมากยีนต่ำมากก็ ทิ้งรกร้างเป็นหญ้าคาส่วนใหญ่จะเป็นหญ้าคา
อืม
นะแล้วก็เป็นป่ายูคาสวนป่ายูคา งั้นจากนั้นมานี่ ที่ว่างแทบไม่มีวันนี้ที่ว่างไม่มีเลยมีแต่สวนยางทั้งหมด
อืม
แล้วก็ได้ผลครับวันนี้จังหวัดบึงกาฬนะตอนนี้แยกตัวมาเป็นจังหวัดบึงกาฬ และจังหวัด ในแถบนี้ ก็ แบบว่าแห่ตามกัน เมื่ออ่าเมื่อเราเมื่อทางบึงกาฬเนี่ยพวกผมปลูกทางนู้นก็กระแสก็กระจายไปทั่ว
นครพนม
นะก็ไฟก็ไหม้ลามทุ่งไปทั่วหมด นั้นในจังหวัดอุดร จังหวัดเลยสกลนคร นะครับ นครพนม นะมุกดาหารต่างๆก็ เฮโลกันปลูกยางหมด
อืมอืม
นะ
ครับ
ถึงวันนี้ได้ผลนะเพราะว่าวันนี้เศรษฐกิจจังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬเนี่ยถือว่าดีมาก
ครับ
นะเพราะว่า
อืม
คนที่มีสวนยางก็ได้เงินมีรายได้เข้ามีการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีสุดยอดดีมากมีรถลามีต่างๆนะครับสามารถส่งลูกส่งหลานไปเรียนนะอุดรขอนแก่นกรุงเทพได้สบายมากแล้วก็คนที่ไม่มีสวนไม่มีดิน ขยันก็ไป รับจ้างกรีด
อืม
ก็แบ่งกันนะ
ครับ
คนไม่มีดินก็ได้แบ่งห้าสิบ ห้าสิบ
อืม
แบ่งครึ่งหรือสี่สิบ หกสิบนะอันนี้ เงื่อนไขเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยหรือไม่
อืม
ในการแบ่งปันผลประโยชน์ซึ่งถือว่า เป็น เศรษฐกิจ ที่แบ่งปันรายได้นะที่ เกื้อกูลเอื้ออำนวย ต่อสังคม นะเกษตรกร ที่ดี นะครับ
ครับ
แล้วก็ก็ทำงานไม่ไม่ก็ก็ไม่หนักมากเท่าไหร่เพราะว่ามีเวลาพักการกรีดยางวันนี้ไม่ได้กรีดตีสามตีสี่แล้วนะหกโมงเย็นก็ลงกรีดได้ถ้าอากาศดีอะไรอย่างนี้นะ
อืม
ก็มีการพัฒนาแปรเปลี่ยนไปเยอะโดยเฉพาะในเรื่องของพันยางนะอย่าง ยางของลุงคำเนี่ยสามหนึ่งหนึ่ง
อืม
ก็ได้มาเผยแพร่นะครับยางของกรมวิชาการ พัน อาร์ เอ็ม หกร้อย
ครับ
นะหรือ อาร์ เอ็ม หรือ อาร์ สองห้าหนึ่ง
อืมอืม
ก็ดีฮะ อันนี้ก็มีการ เผยแพร่และการส่งเสริมที่ดี
ครับ
นะครับและวิธีการกรีดมีอะไรต่างๆก็มีการพัฒนาตลอดแล้วยางที่จังหวัดในภาคอีสานเป็นยางที่มีคุณภาพเพราะว่าไม่มีการปน
ครับ
นะ
อืม
อย่างสวน ออของ พวกกลุ่มผมเนี่ยนะ นะใบใบยางตกไปเอาออกเลยครับ
อืม
ไม่มีอะไรที่จะปนเปื้อนไปได้ก็นั้นทำให้เรายางเกรดดีและยางเราขีดเจ็ดมีดครบนั้นโรงงานยางอย่างเนี้ยเซาแลนด์เราก็เป็นคู่ค้ากันมาโดยตลอดเขาก็
ยัง
มีความมั่นใจ แล้วก็เป็น เรียกว่าสมาชิกกันนะผูกผูกกัน
อืม
นะในเรื่องการรับซื้อยางจากสวน ในกลุ่มของพวกเรา ปัจจุบันราคาก็ดีมากนะ
ดีมากนะ
ในปีปีปีที่แล้วกับปีนี้ราคาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างวันนี้นะสวนของของกลุ่มพวกผมเนี่ยขายก็ยี่สิบแปดบาทยี่สิบตังค์
อืม
นะ ก็ถือว่าราคาดีมากยางก้อนถ้วยนะฮะ
ครับ
อ่า
อา ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่ดีกว่าพืชเดิม ๆ ที่ชาวบ้านเคยปลูก
แน่นอนการการปลูกข้าวนะครับปีต่อปีนี่ห่างกัน ห่างกันสามเท่าตัวรายได้นะฮะ
อืม
ปีนับปีต่อปีนะ
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
ครับครับ
หรือปลูกอ้อยปลูกมันเนี่ยถ้าปีต่อปีรายได้จากยางกับการปลูกข้าวปลูกอ้อยปลูกมันเนี่ยห่างกันหลายเท่าครับ สามเท่าตัว
อืม
อุตสาหกรรมยางวันนี้ถ้าพูดถึงในตลาดนะฮะ
อืม
สำคัญที่สุดราคาอยู่ที่ supply กับ demand
อืม
วันนี้ความต้องการ demand เนี่ยยังสูงกว่า supply นิดหน่อยมันก็สูสีกันอยู่แต่ว่าอยู่ในช่วงวิกฤตไหน ในขณะนี้เกิดวิกฤตของโลกมีการขัดแย้งมีสงครามมีการสู้รบกันอยู่งั้นประเทศไหนไม่มีสต็อกยางเนี่ยประเทศนั้นก็จะแพ้สงครามเลย
อืม
งั้นยางก็เลยราคาขึ้นเพราะว่า demand มีความต้องการสูง ประการที่สอง ราคายางเกี่ยวกับราคาน้ำมันวันนี้น้ำมัน Brent oil น้ำมันเท็กซัส crude oil ราคาสูงขึ้นนะก็ทำให้ยางราคา สูงขึ้น ราคายางในโลกนี้อยู่ที่โตคอมและซีคอมโตคอมคือตลาดโตเกียวซีคอมคือตลาดที่เซี่ยงไฮ้นะยางนี่ถือว่าเป็น future market เป็น commodity เหมือนกับทองคำเหมือนกับ sugar เหมือนกับน้ำตาลอะไรพวกนี้นะ
ครับ
งั้นไม่ได้อยู่ที่ประเทศใดประเทศหนึ่ง
อืม
นะเป็นผู้กำหนดราคา คนกำหนดราคาคือตลาดการซื้อขายล่วงหน้า นะครับสองตลาดที่ผมกล่าวมานั้นจะเป็นตลาดหลักนะในการกำหนดราคาส่วนราคานี้ขึ้นอยู่กับวิกฤตที่ผมเรียนไปแล้วว่าเกี่ยวกับ
อืม
demand supply
อืม
นะเป็นปัจจัยหลักเกี่ยวกับราคาน้ำมัน และอื่นๆยังมีอีกนะฮะ แต่ว่าสองตัวนั้นจะเป็นตัวสำคัญที่สุดนะฮะ
อืม อืมอืม
ซึ่งในขณะนี้เนี่ยความต้องการยางยางแท่งน้ำยางข้นเนี่ยในตลาดโลกเนี่ยสูงมากครับ เพราะหลังจากโควิดมาเนี่ย การใช้ถุงมืออนามัยเนี่ย ในการป้องกัน ในการติดเชื้อต่างๆเนี่ยสูงมากถึงวันนี้ยังสูงอยู่นะครับ
ครับ
นะนี่ความเขาเรียกว่า
อืม
demand ที่ผมว่า demand มีมากกว่า supply นิดหน่อยก็เกิดวิกฤตเกิดปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับ
อืมอืม
นะ คือคนไม่รู้ไม่ได้เช็คข้อมูลด้านลึกว่า เขาไม่พออยู่แล้วเพราะเขาใช้มากกว่านั้นเยอะ
อืม
นะเพราะที่เขาผลิตได้เป็นกอบเป็นกำก็ในในเกาะไหหลำ แต่ก็ไม่มากเพราะไหหลำตอนนี้ไปปลูกพยุงไหหลำเยอะเพราะได้ราคาสูงกว่ามาก
อืม อืมอืม
นะผลตอบแทนดีกว่าส่วนยางที่ปลูกในสิบสองปันนานะ มาถึงถึงโมหาน แล้วเข้ามาในดินแดนลาวนะในหลวงน้ำทาจนถึง ชัยบุรีมาหลวงพ่อบางหัวพันต่างๆเหล่านี้นะ
อืม
ก็ปริมาณจำนวนอย่างน้อยแล้วเฉพาะส่วนใหญ่ในจีนเนี่ยอากาศหนาวเนี่ยผมเก็บเกี่ยวผลผลิตแทบไม่ได้ได้น้อยมากต่ำมาก
อืม
แล้วพอแล้งปุ๊บตอนนี้ก็กรีดไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาอยู่ในเขาซึ่งขาดน้ำ
ครับ อืม
อะไรเหล่านี้เป็นต้น งั้นผลผลิตของจีนเนี่ยไม่พอต่อ demand การใช้ในประเทศเขาเนี่ยมากกว่าสองหรือสามเท่า
อืม
ในผลผลิตของเขาเอง
ครับ
ครับ
ทีนี้
งั้นจีนจะเป็นตลาดใหญ่นะใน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 ขณะนี้และในอนาคตเพราะวันนี้ส่วนใหญ่
อืม
โรงงานยางแท่งของเราก็ส่งจีนเกือบหมด
ครับ
นะครับ
อืม